กินอะไร
กินมะขาม
มะขาม โอ้
กินแจ่วไหม
แม่เอาให้ใหม่ดิ
เดี๋ยวจ้ำให้ จับ จับ
เอาให้ตังค์หน่อย
สิกินมะขาม ไม่สิกินมะพร้าว
อ่ะ จับ จับ
มะขามนะตัง แม่ไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องจิ้ม ให้เปล่าๆ ดิ กินไหม <laughs> เอา แม่จิ้มแล้ว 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 ทำท่าจิ้มให้หน่อย ทำท่าจิ้มให้หน่อยอะ
โอ้ คือจังบ่ได้ส้มนี่
บักขามเลยตัง โอ้
อีหยัง เออนะ